สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง kjkaw channel ซึ่งวันนี้พี่ข้าวจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติของอีสปคาวนั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นตัวละครหลักและเป็นเมนของพี่ข้าวในเกม Identity V และตัวเนี้ยมีความเป็นความมายังไงถึงได้มาที่คฤหาสน์นะทุกคน เริ่มแรกเนี่ยนางอ่ะได้นามสกุลมาจากเจอรี่คาว ซึ่งเป็นช่างแต่งศพนะ ผู้จัดงานศพให้กับแม่ของนางนั่นเอง แล้วก็รับนางมาเลี้ยง ไม่มีใครรู้ว่านี่คือชื่อจริงของนางหรือเปล่านะทุกคน ในระหว่างที่รับนางมาเลี้ยงเนี่ย เจอรี่ก็สอนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับอาชีพช่างแต่งศพเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการดองศพ วิธีการต่างๆ เกี่ยวกับการจัดการและกำจัดศพนะทุกคน แล้วก็ทำให้อีสปคาวมีความรู้มากมาย และไปเรียนอยู่ในโรงเรียนนะ ซึ่งโรงเรียนน่ะไม่สามารถที่จะให้อีสปคาวอ่ะจบจากโรงเรียนนี้ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าอีสปคาวมีปัญหาทางจิต ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ที่มาว่าปัญหาทางจิตของอีสปคาวมันเกิดมาจากอะไรนะทุกคน แต่ว่าตอนหลังอีสปคาวก็มาค้นพบว่าพ่อเลี้ยงที่ที่มานำนำนางมาเลี้ยงเนี่ยก็คือเจอรี่คาวเนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมของนางอ่ะมันกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องทุกคน และนางก็ไม่รู้จะทำยังไง พอมารู้ความจริงนางก็ช็อกตกใจ และนางก็ไม่รู้จะช่วยเหลือเหยื่อที่มาโดนเจอรี่ฆ่ายังไงนะทุกคน โดยเจอรี่เนี่ยจะยื่นข้อเสนอให้กับเหยื่อทุกคนว่าจะหนีหรือยอมถูกฆ่าโดยที่ฉีดสารไบโมไฮเดรตซึ่งเป็นสารถนอมนะ คือสารที่แบบถนอมศพอะทุกคน ที่ไม่ให้ตายและตายเลยตายอย่างช้าๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากทุกคน และเจอรี่เนี่ยยังเป็นคนหนึ่งที่ได้รับจดหมายไปที่คฤหาสน์ แล้วก็คอยฆ่าคนที่รอดตายมาจากคฤหาสน์นั่นเองทุกคน แต่ว่าคาวเนี่ยมาเจอเข้าก็เลยไปสวมรอยแทนเจอรี่แล้วก็ฆ่าเจอรี่ตาย ซึ่งคาวได้รับจดหมายฉบับเดียวที่เจอรี่ได้รับเนี่ยมาจากศพของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเหยื่อของเจอรี่ สันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้คือเจ๊แมรี่ที่เป็นแบบเป็นพินผีใน Identity V นะทุกคนสำหรับเรื่องราวเบื้องหลังของอีสปคาวซึ่งค่อนข้างจะ dark นะทุกคน แล้วก็มีลักษณะนิสัยตรงกับนิสัยของพี่ข้าวมาก และพี่ข้าวก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวละครนี้มากๆ ใครรู้สึกว่าตัวเองชอบตัวละครไหนในเรื่องนี้ก็สามารถพูดคุยและมาเม้นในคลิปของพี่ข้าวได้นะคะ ขอบคุณที่มากดติดตามและกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ข้าวมากๆ ขอบคุณค่ะ